ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เจอกันอีกคลิปหนึ่ง ก็คลิปนี้ก็ คือเก่าพี่น้องพามาดูปัญหา เออพามาดูปัญหาของคนที่ทำนาหว่านข้าวแห้ง เออว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรบ้าง เออ <coughs> ก็ที่ผมไอ้ถ่ายให้ดูเมื่อวานก็คือปัญหาของมันก็คือถ้าน้ำมาเร็ว ข้าวไม่ตายแต่ว่าหอยกินแม่นบ่หอยกิน หรือไม่ก็น้ำอาจจะท่วมอืมเพราะว่าอหย่างเพราะว่าน้ำมาเร็วนี่ มันก็เจอปัญหาคือเก่าพี่น้องเออเผลอๆก็ข้าวอาจจะไม่แตกกอด้วย เพราะว่าน้ำมันมาเร็วมันท่วมเร็วแม่นบ่ส่วนวันนี้ก็พามาดูอีกหนึ่งปัญหาคือกันพี่น้อง อีกหนึ่งปัญหาคือกันเออที่คนเฮ็ดนาหว่านจะต้องเจอกันนี่พี่น้อง นี่ นี่ พี่น้องเห็นไหมนี่ คือข้าวมันตายพี่น้อง เห็นบ่คือข้าวมันตาย นี่ เห็นไหมนี่ อันนี้ก็เพิ่งจะฟื้นขึ้นมาหน่อยนึง คือบางต้นมันก็ฟื้น บางต้นมันก็ไม่ฟื้น นี่นี่นี่คือจังอันนี้เห็นบ่ เนี่ย เนี่ย ต้นบักใหญ่หนึ่งแต่ก็ยังตาย เห็นบ่ไหนดูตรงนี้อีก เนี่ย เห็นไหม เห็นบ่ มันตายพี่น้อง มันตาย เออ เพราะมันตายเพราะอหยัง เพราะว่ามันแล้งไงพี่น้อง มันฝนมันบ่ตก อืม พอฝนมันไม่ตกเนี่ยเฮ็ดนาหว่านข้าวแห้ง หรือว่านาหยอด หรือว่าอิหยังก็แล้วแต่สำหรับนาหว่านข้าวแห้ง นาหว่านรอฝนนะพี่น้อง คือมันน้ำมาเร็ว ก็กลัวหอยกิน กลัวข้าวไม่แตกกอ แม่นบ่ น้ำอาจจะท่วมข้าวก็ตายอีก แม่นบ่ พอเราหว่านข้าวแห้ง น้ำไม่มา ฝนไม่มา ข้าวก็เสี่ยงที่จะตายอีก เพราะฉะนั้นนี่แหละพี่น้อง เป็นอีกหนึ่งเหตุผล เออ ที่ผมสิบอกอยู่เสมอสำหรับคนที่เฮ็ดนาหว่านนาหยอด ผมจะพูดย้ำๆซ้ำๆว่า เวลาหว่านข้าวนะพี่น้อง อย่าหว่านพอดี อย่าหว่านพอดีเด็ดขาด เราต้องเผื่อ เออ เผื่อนกเผื่อหนู เผื่อมันตาย เผื่อน้ำท่วม เผื่อหอยกิน คือต้องเผื่อทุกอย่างนะพี่น้อง เพราะว่าเหมือนที่ผมบอกอะ มันเฮากำหนดฟ้าฝนบ่ได้ กำหนดสภาพสภาวะภูมิอากาศไม่ได้ เออ เพราะฉะนั้นนี่เราจะมากำหนดอะไรได้ล่ะ เฮาก็มากำหนดเมล็ดพันธุ์นี่แหละพี่น้อง เออ เมล็ดพันธุ์จะเป็นตัวแปรสำคัญเลย เออ ที่จะทำให้เรานี่ได้ข้าวมากหรือว่าได้ข้าวน้อย คือเมล็ดนี่สำคัญพี่น้อง อืม นี่แหละผมถึงสิย้ำสิบอกอยู่เสมอ เออ ว่าหว่านข้าวหว่านนาแห้ง หว่านข้าวนาอานาหว่านข้าวแห้งนี่ พยายามเผื่อพี่น้อง พยายามเผื่อ อืม เผื่อเมล็ดพันธุ์ข้าวไว้เลย ให้หว่านเกือบๆจะถี่พี่น้อง นี่นี่อันนี้ก็ตายอีก แถวนี้ ตายอีก อืม นี่แหละผมถึงบอกว่า สมมุติว่าถ้าคุณหว่านห่างๆแล้วทีนี้แล้วข้าวมันตายเนี่ย มันแฮ่งสิห่างกว่าเก่าพี่น้อง มันยิ่งจะห่างกว่าเดิม พอมันห่างนี่เฮ็ดให้เฮานี่ได้ข้าวน้อยเลยเด้พี่น้อง ทำให้เรานี่ได้ข้าวน้อยได้ผลผลิตน้อย เออเผลอๆนี่หญ้าก็ขึ้นมาอีก เออหญ้ามันก็ขึ้นมาอีก มันก็ยิ่งทำให้เรานี่ได้ข้าวน้อยได้ผลผลิตน้อยลงไปอีก อืมเพราะฉะนั้นก็พี่น้องก็ ลองพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องลองพิจารณาดูเอาสำหรับใครที่บอกว่า หว่านห่างๆเลย เดี๋ยวมันก็แตกกอนะเออก็พิจารณาเบิ่งพี่น้อง พิจารณาเบิ่งความเสี่ยงนะพี่น้อง อืม อย่างสมมุติเขาหว่านไอ้ <coughs> เมษาพฤษภา เออบ่ว่าแต่มิถุนาบ่ว่าแต่กรกฎานะพี่น้อง คือความเสี่ยงมันมีหมดแหละในใน การเฮ็ดนาปีนาหว่านข้าวแห้งนี่ มันมีความเสี่ยงทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเพื่อจะลดความเสี่ยง กับผมก็สิย้ำอีกเทื่อหนึ่ง ต้องเพิ่มเมล็ดพันธุ์ข้าวพี่น้องเพิ่มเมล็ดพันธุ์ข้าว เออให้มันเกือบๆจะถี่นั่นแหละเออ เป็นหยังผมจึงต้องยกตัวอย่างซ้ำๆถ่ายซ้ำๆให้พี่น้องเบิ่งก็เพื่อนี่แหละพี่น้อง เพื่อ เป็นแนวทางในการตัดสินใจ สำหรับคนที่สิเฮ็ดนาหว่าน เออว่าสิหว่านถี่หรือสิหว่านห่างเออกับพี่น้องก็ลองพิจารณาดูพี่น้อง อืม แต่ที่ผมยกตัวอย่างให้เบิ่งก็คือว่าเพื่อเป็นวิทยาทานเท่านั้นพี่น้อง อืมสมมุติถ้าคุณหว่านห่างแล้วถ้าข้าวมันตายล่ะ คุณก็ต้องมาสามข้าวมาแซมข้าวเสียเวลาอีกเออเผลอๆถ้ามันตายเยอะอย่างเงี้ย คุณก็ต้องไถปั่นใหม่อีกมันเสียเวลามันคือมันซ้ำซ้อนนะพี่น้องคือมันไม่จบ เพราะฉะนั้นเราเฮ็ดแนวใดเราเราจะ ทำนาให้มันจบในทีเดียวเออบ่ไม่ให้มันไม่ให้ต้นทุนมันเพิ่ม ก็คือนี่แหละพี่น้อง เมล็ดพันธุ์ข้าวนี่แหละ ต้องหว่านให้เกือบๆจะถี่สักหน่อยนึง อืม แต่ก็มีหลายคนนะเนาะแล้วแต่ความคิดหลายคนแหละบางคนก็บอกว่าโอ้หว่านห่างๆ เออเดี๋ยวมันก็แตกกอ เออกับพี่น้องก็ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องอันนี้ผมแนะนำสำหรับมือใหม่นะสำหรับมือใหม่ก็คือไม่ไม่อยากให้ลองผิดลองถูกเออก็ให้ลองถูกแบบนี้ไปเลยเหมือนที่ผมทำไปเลย เออเพราะว่าผมเฮ็ดกะ มันลงโตในในแบบนี้พี่น้อง หว่านห่างผมก็ลองมาแล้วหว่านถี่ผมก็ลองมาแล้วหว่านพอดีผมก็ลองมาแล้วผมเฮ็ดมาหมดแล้วพี่น้องเออจนมาลงโตที่ หว่านเกือบๆจะถี่อืมทุกปีผมก็หว่านอันนี้บ่ไม่ว่าแต่ฝนดีไม่ว่าแต่ฝนแล้งไม่ว่าแต่หว่านช่วงไหนผมจะหว่านเกือบๆจะถี่ทุกๆปีเลย อืม ก็คือว่าล่ะเนาะ ความคิดของเราก็ไม่เหมือนกัน เออ ผมเจอแบบนี้ ประสบการณ์ผมเจอแบบนี้ ผมก็พูดไปตามที่ผมเจอนะพี่น้อง เออ ผมพูดยังไงผมก็ เออ ผมเจอยังไงผมก็พูดอย่างนั้น เออ ส่วนพี่น้องก็ ผมแนะนำอีกทีหนึ่งว่าบ่ต้องเชื่อผมพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น เออ ก็โอเคเนาะ คือสิเข้าใจตรงกัน คือสิ คนที่ถามมาบอกว่าสิหว่านพันธุ์ข้าวนี่ หว่านถี่หว่านห่างสักแค่ไหนก็เบิ่งเอาล่ะพี่น้อง <laughs> พิจารณาเบิ่ง เออ มักแนวใดก็จัดจั่งซั้นล่ะ เออ ก็โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับผม